สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วครับโซโลมอนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารับรถนะครับล็อต2ของ ZX25 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ Kawasaki Motoholic พระราม 5 นะครับ ZX ครับ ZX 25R
ขอแบบ
คันเนี้ย โอ้เยอะเลยนะ นี่รุ่นนี้ ZX6 อันนี้น่าจะเป็น Z900 นะ
กรณีเครื่องยนต์ก็หาทำเหมือนกันนะคะ
อันนี้คือประกันแต่ตัวรถใช่ไหมคะประกันคนไม่ได้นี่ใช่ไหม
ก็ cover กันค่ะอุบัติมันรวมรถหายไฟไหม้อุบัติเหตุทุกอย่างเลยค่ะคนขับแล้วก็คนซ้อน แต่คือราคาตัวรถก็คืออยู่ที่ 80%ของราคาตัวรถในกรณีของอุบัติเหตุเดี๋ยวกรมธรรม์ตัวจริงจะจัดส่งไปให้ที่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ลูกค้าจะล็อกเลขทะเบียนไหมคะล็อกเลขไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ต้องไปทำเองที่ขนส่งกลางตรงข้ามกับจตุจักร
ไม่ต้องล็อกหรอกโซ่มีเวลาป่ะ
ไม่มี
มันไม่ต้องล็อก
แต่ตกลงเลยนะคะลูกค้าจ่ายเพิ่มอีก39,400เป็นโอนหรือเงินสดดีคะ
โอน
นะคะมันจะระบุเลขคอเลขเครื่องวันที่ที่ออกชื่อผู้ครอบครองรถนะคะอันนี้จะ cover อยู่แล้วไม่ต้องกังวลถ้าเกิดป้ายทะเบียนมาเดี๋ยวจะโทรแจ้งแล้วก็เดี๋ยวจะจัดส่งให้ที่บ้านอีกทีหนึ่งแต่รถมันเป็นโมเดลใหม่พวกชุดแจ้งจดมันจะค่อนข้างที่จะช้ากว่าปกตินะคะก็เดี๋ยวยังไงมันถ้ามันเกิน60วันหรือยังไงเดี๋ยวชุดแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
นะคะ
หน้าอะไรหมวกเหรอ่ะ
ก็
กับ
รถฝากกับโซ่ด้วยนะ ได้รถแล้ว แต่ถ้าให้เขาไปส่งมันต้องแจ้งล่วงหน้า
ไอ้หมวกสองใบเหรอ
ไม่แน่ต้องใส่ไซส์ไหนใบเดียวนะ
ทำไมก็ให้สองใบ
ลองไซส์ M ก่อน
ครับ
ได้ป่ะหรือว่าแค่ขาขับคนเดียว ช่วงกลับคนเดียวแล้วกันนะ
ครับ
บีบแก้มแต่ไม่บีบขมับนะคะ
ไปรับพ่อมาก็ได้ ได้ไหมแม่รออย่างนี้ รับให้พ่อขับกลับเลย
ได้ไหมเอ่ย
ตัวนี้ใช้ใส่กับตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้พอดีนะ
เป็นตัวของนี้นะคะ
ค่อยๆไปลูก
เนี่ย ใส่ไปเลย ก็ถ่ายนะ
ได้เลยค่ะ ตัวนี้ปกติเวลาล็อกคอก็คือกดลงขยับคอช่วยเล็กน้อยนะคะ
ครับ
ให้มันเข้าล็อกได้เหมือนปกติ อันนี้ไม่แนะนำให้ตัดแต่งพวกสายไฟเพื่อใส่สัญญาณกันขโมยแนะนำให้เป็นตัวล็อกบิดดีกว่านะคะ มาที่โหมดหน้าจอนะคะ ตัวนี้ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องค่ะ สตาร์ทรถแล้วดับลงค่ะ เซ็นเซอร์เครื่องยนต์ก็คือสตาร์ทรถแล้วก็ดับลงเหมือนกัน อันนี้ไฟสถานะเกียร์ว่างค่ะ เกียร์1ตกลง 2 3 4 6 กันขึ้นปกติไฟโชว์ด้านนี้นะคะ ตัวเกียร์ ส่วน ABS ขี่ไปสักระยะหนึ่ง ABS ทำงาน ตัวนี้ก็จะดับลงนะคะ
ครับ
ในส่วนของตัวโหมดหน้าจอเขาจะมีโหมดบน แล้วก็โหมดล่างเนาะ ก็คือใช้ มันสามารถใช้ที่หน้าจอ ตัวนี้มันจะมีปุ่มล่าง ปุ่มซิลิโคน ปุ่มล่างกับปุ่มบน
ครับ
control ก็ได้ หรือจะมาใช้ที่ตัวประกับตัวนี้ก็ได้นะคะเหมือนกัน
ครับ
อันแรกก็คือเป็น ODO วัดระยะทางรวมค่ะ ไม่สามารถ reset ได้ กด1ทีเป็น trip A trip B ก็คือจับระยะทางจากที่1ไปที่1อันนี้มี 0.6 อยู่แล้วเขาเป็น test จากโรงงานนะคะ เวลา reset กดค้างไว้ได้เลยค่ะ มันจะเด้งกลับไปเป็น0เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวล่างอันแรกเลย จะเป็น KML KML เนี่ยเป็นอัตราการสิ้นเปลือง แปรผันตามคันเร่งเราหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะคะ
ครับ
AV ค่ะ Average อัตราการสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ย มันจะเฉลี่ยการใช้งานของเราว่าอยู่ที่กี่กิโลต่อลิตรนะคะ Range จะคำนวณน้ำมันในถังค่ะว่าสามารถวิ่งได้กี่กิโล แต่ range ตัวนี้จะไม่ทำงานก็ต่อเมื่อน้ำมันมันมีน้อยกว่า4ลิตร หรือว่าน้ำมันกระพริบนิ่ง อันนี้เติมก้นถังให้แล้ว3ลิตร ลูกค้าลองเลือกดูว่าจะเติมเป็นน้ำมันอะไร เติมได้ก็จะมีแก๊สโซฮอล์9195 เบนซินได้ไม่แนะนำ
ครับ
E20 นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวอุณหภูมิเครื่องยนต์นะคะ อันนี้เป็นอุณหภูมิหน้าแรมแอร์นะคะ ต่อไปเป็นตัว power กับ traction ตัวนี้เวลากดก็คือเป็นกด select อะค่ะ กดลงไปเลยหนึ่งที ปรับล่างค่ะ ใช้ปรับล่างกับปรับบนว่าจะเอาเป็นโหมดแบบกำลังเครื่องยนต์เป็น low หรือ กำลังเครื่องยนต์แบบเต็มก็คือ full นะคะ
ครับ
เอาเป็นอันไหนดี
ฟูลเลยครับ
โอเค ต่อไปจะเป็นตัว traction นะคะ traction อะตัวนี้จะมีปิดไปเลย แล้วก็มี 1 2 3 นะ 3 ระดับ เอาระดับไหนดี
สามนะครับ
โอเค 3 เลยเนาะ ส่วนตัว Quick Shift เวลาเปิดปิดใช้กด select ค้างไว้ 5 วิค่ะ แล้วก็มันจะขึ้น
ปิดได้ด้วยครับที
ได้ค่ะ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าไฟ Quick Shift ไม่ได้โชว์แสดงว่าเราปิดอยู่
ครับ
ส่วนตัวถ้าเราจะเปิดเราก็กดแช่ไว้ให้ไฟมันขึ้นเราก็ค่อยปล่อยมือ
ครับ
นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เวลาเราตั้งนาฬิกา กด2ตัวพร้อมกันเลยค่ะบนล่าง ปิด ตั้งไปให้หนึ่ง ตอนนี้2 โมง 2:23ตั้งไปให้เป็น24เนาะ นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแผงคอต่างๆถ้ามันอยู่ตำแหน่งบนตัวนี้ก็คือ engine off run ปกตินะคะตำแหน่งล่างก็คือตัวนี้มันสามารถมันจะไม่มีตัว ประกับ start ข้างล่างก็คือจะเป็นตัวนี้
ครับ
start ทีเดียวเลยเนาะ ก็ไฟเลี้ยวหน้าหลังลูกค้าลองเช็คดูนะคะติดครบนะคะ ซ้ายนะคะ
ครับ
ไฟเบรก หน้าติดปกตินะคะ
ครับ
เบรกหลัง
ติดครับ
เนาะ แล้วก็ไฟต่ำไฟสูงอันนี้เลยค่ะ ติดปกตินะคะ ไฟพาร์ทอยู่หน้ามือเหมือนตัวตกไฟสูงในรถยนต์นะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัวกั้นเบรกกั้นคลัตช์ตัวนี้มันจะสามารถปรับระดับได้ ไม่มีผลแข็งอ่อนค่ะมีผลแค่ใกล้กับไกลมือเท่านั้นเดี๋ยวที่ว่านี้ออกให้
ครับ
ตัวนี้เวลาปรับก็คือผลักก้านไปด้านหน้าเลยค่ะแล้วก็หมุนลูกเหรียญตรงนี้ได้เลยถ้า1ไกลมือสุด5ใกล้มือสุดไม่มีผลแข็งอ่อนมีผลแค่ใกล้กับไกลมือแค่นั้นนะคะส่วนเดี๋ยวที่ปรับไปให้ที่3แล้วกันกลางๆลูกค้าลองไปเลือกดู
ครับ
ด้านนี้ก็เหมือนกัน นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวถังน้ำมัน เวลาเปิดแนะนำว่าให้ไขแล้วประคองฝาถังขึ้นมาไม่แนะนำให้จับลูกกุญแจอย่างเงี้ยขึ้นมาบ่อยๆมันจะทำให้กุญแจสึกได้นะคะส่วนวิธีปิดก็คือตั้งฉากนี้เลยวางลงไปแล้วกดเด้งเลยนะคะแล้วก็ส่วนตัวเบาะตัวนี้ตัวที่จับยึดเนี่ยมันจะไม่ได้ยึดกับ
ครับ
เบาะจะยึดกับตัวรถ
ครับ
เนาะอันนี้ก็คือเอาขึ้นปกติได้เลยนะคะ เครื่องมือ เดี๋ยวนะตัวนี้เครื่องมือเบื้องต้นมีแค่นี้ จิ๋วๆ
ครับ
โอเคแล้วก็ส่วนตัวเบาะหน้าเวลาเปิดก็คือดึงสลิงเส้นนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะอันนี้มันจะเป็นของพาสเซอร์อันนี้เอาออกเลยไหม
ออกเลยครับ
ใส่ก็คือสไลด์ข้างหน้าใส่เข้าไปก่อนนะคะ วางลงไปได้เลย เบรก3ได้นิดหน่อยประปรายรู้กันอยู่แล้วว่ามันเก็บอะไรไม่ค่อยได้
ครับ
เนาะนี่ก็สไลด์ถอยหลังได้เลยนะคะเดี๋ยวมีตูดมดให้อีก ให้มันเข้าล็อกแล้วก็เช็คดูว่าแน่นหรือยัง เวลาถอยรถจะอะไรเราจับตรงนี้ได้เลยเนาะค่อนข้างที่จะมั่นคง แล้วก็ ลมยางอยู่ที่หน้า 33 หลัง 36 ถ้าตัวจำไม่ได้สวิงอ่ะ
ครับ
ฝั่งนี้บนตัวบังโซ่จะมีเขียนบอกอยู่แต่ค่อนข้างที่จะตัวเล็กหน่อยนะคะ
ครับ
อายุการใช้งานโซ่สเตอร์อยู่ที่ 20,000 โล ทุก 500 โลใช้สเปรย์หล่อลื่นฉีดที่ตัวโซ่ทุก 3,000 โลใช้สเปรย์ล้างโซ่ทำความสะอาดมัน
ครับ
ไม่แนะนำให้ใช้พวกโซเนกมาฉีดโซ่เพื่อหล่อลื่น หรือพวกจระเอ้ยไม่ให้เอาโซเนกมาล้างโซ่นะ เพราะว่ามันจะกัดตัว O-ring โซ่ แล้วก็พวกจาระบีไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าจาระบีนานๆไปมันจะรวมตัวกับฝุ่นไปเกาะเฟืองสเตอร์หน้าทำให้ตัวโซ่มันตายไปเลย ถ้าเราดูแลดีๆเกิน
ครับ
20,000 แน่นอนเนาะ
ตกยัง รอบเริ่มตกแล้ว เริ่มตกใจว่าทำไมรอบเดินเบาดูความร้อนแทนปกติรอบมันตกมาประมาณพันต้นต้น1,300แต่เนี้ย ซีซีมันน้อยเพราะนั้นรอบเดินเบามันจะสูงหน่อย ความร้อน2 ขีดคือพร้อมใช้งานขี่ได้แล้ว เด็กไม่จัดอะ เนี่ยถ้าเราบิดคันเร่งค้างไว้เห็นปะ รอบมันจะมาที่ประมาณนี้
ครับ
พอ 6,000 ปุ๊บมันถึงจะขึ้น
มา2 ขีดแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับขับขี่ได้เลย
ครับ นะครับ
สวัสดีครับกลับไหนเนี่ย
เรื่องดี
เรวดีก็ ข้ามพระราม 5ไม่ก็ไปข้ามสะพานใหม่
ไม่ไกล
แต่ว่าเรวดีข้ามตรงน้องฝั่งตัว
ไปได้ตรงต่อ
กลับถูกใช่ไหม จะพูดอะไรไหมตรงนี้ เดี๋ยวไปดูเอาเปียหมวกตอนนี้ทำขาติดกล้องมาดีกว่า